จัดไปพี่น้องมื้อนี้ก็มาเปิดคลิปเปิดภาพอยู่ที่ทำกินบัวสอนฟาร์มคือเก่า มาเบิ่งแม่สะโบ สิเฮ็ดเมนูลาบเป็ด มาชมไปพร้อมๆกันเลยพี่น้องวิถีชีวิต เฮ็ดลาบเป็ดแบบบ้านๆอยู่ที่ประเทศลาว สบายดีแม่สะโบ
สวัสดี
เฮ็ดเมนูเลือด บ่แม่นเลือด
เลือดก้อยสุกแล้ว
ก้อยสุกพี่น้องก้อยเป็ด แซ่บๆนำกันเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู นี่ลองเบิ่งพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นไดหลานสาวเพิ่นปิ้งหัวเป็ดพี่น้องเด้ เพิ่นยังไปจัดผักจัดหญ้าอยู่ นี่หัวเป็ดโอ้ยนางไฟไหม้เบิดเลยหัวเป็ด มาพริกเด้อ โอ้โห หลานสาวกำลัง ต้มพี่น้อง ต้ม ต้มสูตรน้ำ กินอยู่ไร่อยู่นาบรรยากาศซิวๆ ทำเอ้ยมาเด้อ ทรายเพิ่นกำลัง โอ้โหได้เพียงมะเพ็ดมัน ผักมะละแน่พี่น้อง แข้งมะเขือ มะละยั่วๆกำลังจัดเตรียม พาเข้า รอบเที่ยงพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละ เมซาโบ ไปเบิ่งเมซาโบ ตักแล้วเมซาโบ
ยัง
ซีม โอ้เห็ดตอน ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ซีมดูลุกยืนให้เห็นหน้าในซีม ให้ถ่ายคลิป บ่ยกมือ <laughs> บ่แม่นแม่ <laughs> บ่แม่นแม่ค้ำแม่เพื่อ <laughs> อย่ายกมือ นะ <laughs> หลานสาวกำลังสุกแล้วบ่นะ โอ้ เอฟ ซี ท่ารอเบิ่ง
พอละ
สุกหรือบ่ ไฟไหม้ได้นะเอาแซ่บๆเด้ ปิ้งเป็ดพี่น้อง เมนูปิ้งเป็ด อ๋อแซ่บรสน้องหลานสาวไปละ มาพี่น้องมาได้เวลาละ เมสโบให้เพิ่นจัดก่อน เด้อ ก้อยเป็ดแซ่บๆพี่น้อง ก็อยากกินน้ำได้บ้าง น้ำกินก็ยังบ่ได้กิน
นะนะ
บรรยากาศ ยาม ใกล้สิเที่ยง จอดจีบลูกก้อย
มันเอาแข้งจริง
ก้นขี่กุ้ยมันเอาไว้กินตอนแรกนะ
Bình thường
เป็นไงก้อย อร่อยไหม
nên xóm cũng
เออฮะสบู่จัดไปละ
Cònมึงมึงมึง
ขมมัน
อืม เดี๋ยวท้าไปทั่ว
ขมปะเนี่ย กินแบบธรรมชาติมันแซ่บ
ครบค่ะ
เดี๋ยวครับ
จาง เดี๋ยวครับ เป็นไง
ไม่ใช่น้ำปลา
ใช่แล้ว
Quay chúng không được sao?
นี่ครับ ก้อยไหมนะ
คือ แบบ
ครับ
Cũng mà có
คือกินอะไรอยากกิน
การนี่ยังมันอยู่ เป็ดลูก ไข่ห่านนั่นมา ใกล้เขาไปตอดกินมัด ว่าเช้ามาเฮ็ด มอง ต้มไข่ห่าน ไข่หอดสิบน้อยมาสิ คือไข่ลูกแก้ว
มันไปกิน ห่วงก่อน
ไปเลยอ้อน
ทางมาเดียวตัวที่เพิ่น
ครับ ผัก
กินน้ำอยู่บางทียังเขา
โอ้ ฤดูกาลนี่แหละเบิดผักพี่น้อง หน้าแรก ว่าได้กินผักธรรมชาติ มีแต่พวกแข้งเครือ อืม กินเลย อืม ก็กินลงไป ร้อนหนาวลมพัดร้อน สวรรณเขตเขาจัก ช้าช่อง
ดูดู
สิบสอง ว่าลง
เก็บมันทำแต่คนให้เขา
เพื่อนกันนี้
นะ
นะ
อืม
อยู่ใน อันนี้ทางเขา ง่ายไปมาปลูกห้องเต็ง นี่มันเลยไม่ลองกิน
เป็ดไข่ เป็ดเมืองหลายคือไก่
รวม
มันกดลงไป อืม กดน้ำนอนลงไป เบ็ดกระสือก็มันมือ หัวก้อย <laughs> บ่แล่นเนาะแซ่บแม่ง
ขมนะ
มันสิเล่น
อืม ใส่ห้อง
ยาย
นะ ขมแม่ง
อืม
ธรรมชาติดี
แซ่บแซ่บ
วางมามาก
นั่นมันจะบอกทุกแซ่บหวาน
ทุกคนใดก็บอกว่า อืม มันคงว่าคม มันกินมะหัวมันยำเลย แม่มัน มันแคบบ่ว่าสิกิน
<laughs> ก้อยกินไม่ซื้อนะก้อย แบบนี้เราให้ไม่กินนะ มันปาดคอล่าง ปิ้งเลย เพชรตาต้าสองแสน คำนี้
คุยนะ
เราโคตรกินนี่
มันจะชื่อนะ
อืม
ใช่ไหม
เป็ดนะ แม่เดียวนะ เก้าแสนเกือบเก้าแสน
เจ็บเราของไทยนะ
เราเลี้ยงได้ ไม่ใช่เท่า
ตอนนี้นะ
ไปแล้ว เน่าเว้ย อะไรฮะ มันปากคุณก็มันก็เยอะ กินได้ได้หาหน่อยครับ หาหน่อยก็ยังเบิดนะ เข้าหน่อย เลี้ยงได้ไป ก็เลี้ยงได้ เฮ็ดยังไง ต้าน
เป็นดำมาตัวใหญ่ ยังเอามาพักที่
คำดับ แม่ บ่แม่นครับ
น้าเอาน้ำมากินก็กระจอก เอามาคือกระจอก
ใส่หน่อไม้ส้มนะ ไปกินหน่อไม้ส้มนะ ปิ้งตัวกระจางคือเดียวนั่นนะ ขมเนาะ
อืม
อืม
ทางเฮาไม่ครบนั้น
หน่อยให้เบิด เอาไปกินตอนแรก ต้นคุยมันนี่นะยังได้ปิ้ง
นี่เหรอวะ
อืม
เนาะ
บอกมาว่ากินแล้ว
ไม่ตั้งมอง อืม
กินมื้อเจ้าเจ้า สี่คนกินบ่อยากเบิดพี่น้องแมงมันหมูไข่ อืมอันนี้กินเบิดนะ
บ่เดีย
<laughs>
ยังแต่นะไก่นะไก่ย่างนะไก่แม่นี่ขาว
จบคลิปคำนี้นะพี่น้องนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ ติดตามตอนฟาร์ม
โอ้ย
เป็นกำลังใจต่อไปเข้าแค่นี้ ครับเรื่องมาครับ น้ำครับ นี่ฝากไปเยอะนะครับ วาดปีกเลยพี่น้อง โอ้ ลมโจรว่ะ เอานี่ไปพี่น้องโอ้ยังลายขนาด แซ่บๆบรรยากาศให้นะ พกขอบใจเข้ามาครับชมวิถีชีวิตบัวสอนฟาร์ม ว้าตัวไก่นี่เป็นยังไม่สบาย <laughs> ไก่ไก่สิไข่พี่น้อง เนาะ บรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง รอบที่
ย่างนะเบิ่งมันย่างนะ
มันสบอยากเห็นไก่ย่าง โอ้ยสนเอื้อม ฝากไล่ฝากแซ่เด้อพี่น้อง จัดไปอยู่ให้อยู่นะก็